คุณผู้ชมครับวันที่ 3-6 ตุลาคมนี้ประเทศไทยเราจะมีงานมหกรรมเกษตรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่เคยจัดมาเลยนั่นก็คืองาน Farm Expo 2024 นะครับภายในงานก็จะมีครบครันไปด้วยสินค้าทางการเกษตรบริการต่างๆรวมถึงมีแหล่งข้อมูลความรู้ทั้งพืชสัตว์เครื่องจักรนะครับแล้วก็จะมีวิทยากรนะครับมาให้ความรู้เทคนิคในการทำเกษตรในด้านต่างๆนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าจ้องชาวไร่เราก็จะไปในงานนี้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันในวันที่ 3-6 ตุลาคมนี้ที่ไบเทคบางนาครับ ตอนนี้ก็มาถึง episode สุดท้ายแล้วในการที่ผมจะมาทดลองเรื่องเฮลิคอปเตอร์ที่เราใช้บริการกันมาตลอดทั้งปีเลยเริ่มตั้งแต่พ่นยาคุมหญ้าหลังจากนั้นก็มีทำเป็นพ่นฮอร์โมน
ใช่ครับ
เป็นปุ๋ยน้ำ3ครั้งนะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็ให้คุณผู้ชมดูพัฒนาการของอ้อยมาตลอดว่ามันเป็นยังไงส่วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะมาทำเรื่องของการฉีดพ่นไลท์เพนเนอร์ซึ่งมันเป็นสารที่เร่งสุกแก่ของอ้อย
ใช่ครับ
นะคือมันจะทำให้อ้อยของเราเนี่ย ถึงอายุในการเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนว่าขั้นสุดท้ายช่วงสุดท้ายแล้วของอ้อยเนี่ย การเติบโตเป็นยังไงนี่อันนี้ต้นแรกของเรานะที่เราจะวัดอยู่ต้นนี้นะ โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแท็กก่อนมันร่วง นี่ต้นเบอร์5นะครับ ความสูงจะได้สักเท่าไหร่นะครับอันนี้มันถึงประมาณ2 เมตร 65นะเราจะวัด
265 โอเค
แค่ตรงที่ข้อสุดท้ายนะครับ
โอเค
โตขึ้นเยอะจากครั้งสุดท้ายที่เราวัดกันนั้นน่าจะประมาณสัก
ใช่ครับ
เมตร50เมตร60หรือไงนี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูแล้วกัน
ครับ
นะก็เรียกว่าต้นนี้โอเค แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่า ปีนี้ ฝนไม่ดีแน่ๆเลย
ถูกต้องครับ
คือทุกแปลงของเราเนี่ยเจอปัญหาเรื่องแล้งแทบจะทั้งหมด คือถ้าเราไม่ดึงน้ำมาเองเนี่ยคือฝนช่วยน้อยมาก นะเดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยเราจะให้ดูในต้นต่อไปว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะ มันจะผลผลิตมันจะน้อยกว่าที่เราคาดอะแต่ว่าเรามาหาทางชดเชยดีกว่า ก็ด้วยการที่วันนี้เราจะฉีดพ่นเป็นไลท์แพนเนอร์
ครับผม
ไลท์แพนเนอร์นี่มันคืออะไรครับเฟิร์ส
ไลท์เพนเนอร์เนี่ยมันก็คือสารเร่งสุกแก่ครับ
อืม
สารเร่งสุกแก่โดยที่เราใส่เป็นตัวโพแทสเซียมคลอไรด์ที่เขาเรียกกัน0061เงี้ยครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ในปริมาณสัดส่วนที่เหมาะสมมันจะทำให้ต้นพืชอะไรพวกนี้ครับอ้อยพวกนี้สะสมน้ำตาลในเบื้องต้นขยายลำในเบื้องต้น
อืม ครับ อืม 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 อืม
ก็คือช่วยเรื่องการเจริญเติบโต
อ๋อโอเค
แต่ใช่แต่ว่า
แต่นี่เรามันจะใส่ในอัตราเข้มข้น
ในเข้มข้นมากขึ้น
เป็นยังไงครับ
พอเข้มข้นมากขึ้นนะครับผลของมันคือมันจะทำให้เป็นพิษต่อตัวอ้อยครับผม
อ๋อ
พอมันเป็นพิษต่อตัวอ้อยเนี่ยมันก็จะเริ่มเหมือนแซงว่าตายอะครับพอแซงว่าตายอ้อยเนี่ยมันก็จะ
อื ม
เข้าสู่เหมือนกระบวนการเอาชีวิตรอดอย่างที่คนพอจะตายก็ต้องเริ่มสะสมไขมันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อคืออันนี้ก็คือเก็บพลังงาน
ใช่ เก็บพลังงานถูก
แต่พลังงานของมันก็คืออยู่ในรูปของน้ำตาล
ใช่ครับใช่
จึงทำให้มันหวานขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วปริมาณที่เราใช้นี่เข้มข้นเท่าไหร่
ตัวนี้เราใช้อยู่300กรัมต่อไร่ครับผม
คืออันเนี้ยมันเกินกว่าการที่เราใช้เป็นปุ๋ยปกติแล้ว
ใช่ถ้าเกิดว่าปกติเนี่ย
อืม
พวกปุ๋ยสูตรพวกนี้ครับอาจจะใช้อยู่ที่7 17 37
อืมใช่
หรือใช้เป็นเสมอ13 13 13 16 16 16อย่างเงี้ย
มันจะไม่มีมา60ขนาดเนี้ย
ใช่ไม่มี
แล้วโดยเฉพาะที่ว่าเราใช้300กรัม
ใช่ครับ
ต่อไร่
ใช่ใช่
ก็ยิ่งเข้มไปกันใหญ่เลย
ใช่ครับ
คือแห้งมานี่แทบจะเหมือนเป็นผง
เป็นเขาเรียกว่า
เกลือเลย
ผงเกลือขึ้นใช่ครับผม
ใช่เพราะว่าตัวสารของมันเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นผลึกสีขาวๆนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อันนี้คือทางทีมงานเขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องพ่นเท่าไหร่ในพื้นที่เท่าไหร่เขาจะเตรียมสารมาเท่านั้นแล้วก็ฉีดพ่นให้เราเลย
ครับ
อันเนี้ยอยู่ในแพ็กเกจของเราอยู่แล้ว
ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจครับผม
มันอยู่ในแพ็กเกจ
ใช่ครับ
เป็นตัวเสริมตัวพิเศษ
แต่เป็นตัวเสริมก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าในแต่ละปีเนี่ยอ้อยเราอยู่ในสภาวะไหน
โอเคอย่างนี้งั้นผมพูดให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันแพ็กเกจปกติของเราคือ
ครับผม
1,200 บาท
ใช่ครับ
มีคุมหญ้า
คุมหญ้า
ฮอร์โมน3ครั้ง
ใช่ครับ
เนี่ย 1,200 ไม่รวม Life Planner ถ้าจะเอา
ใช่
Life Planner เพิ่มอีก
เพิ่มอีก100ครับ
100 บาท
100 บาทต่อไร่
โอเคซึ่งอันนี้เหมือนเป็น option เอาหรือไม่เอาก็ไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ผมให้คุณผู้ชมเป็นไอเดียอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าคุณผู้ชมคิดว่าอ้อยแปลงที่คุณผู้ชมจะตัดเนี่ยมันอายุไม่ถึง10เดือนผมคิดว่าอันเนี้ยสมควรที่จะใช้
ครับ
คือโรงงานเปิดแล้วเรามีแผนแล้วเราต้องตัดอ้อยวันนี้วันนั้นแต่อ้อยอายุไม่ถึงทำไงให้มันหวานใช้ตัวนี้ช่วย ฉีดไปกี่วันถึงจะตัดได้
ประมาณ20 ถึง 25 วันครับเป็นช่วงที่ดี
ไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่
ไม่ควรต่ำกว่า15วันและก็ห้ามเกิน30วันครับ
โอเคสมมุติวันนี้เราฉีดอีก20วันค่อยตัด
ใช่ครับ
อันนี้ดีที่สุดเลย
ดีที่สุด
แต่ถ้าเกิน30ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอ้อยตายเหรอ
เกิน30นะครับอ้อยมันจะเหมือน recover กลับมาอยู่ในสภาวะเดิม
อ๋อ
ที่เหมือนไม่ได้ฉีดก็คือตัวสารนะครับมันก็จะหมดสภาพสลายหายไป
อืม
ใช่ครับ
อ้อยคำว่า recover ก็คืออ้อยรู้ตัวแล้วว่าไม่ได้จะตายเพราะงั้นเดี๋ยวเขาขอโตแทนแล้วกัน
ใช่ครับ ก็เอาตัวแทน
ก็พลังงานที่เก็บสะสมมาก็ไปใช้ในการเติบโตต่อ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่มันจะไม่หวานแล้ว
ครับผม
อ๋อโอเคไม่หมายความว่าถ้าเราตัดเกินปุ๊บโอ้โหอ้อยจะ พังภาพไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
จะเสียไม่ ใช่ ใช่
แล้วการฉีด Life Planner เนี่ยยังมีข้อจำกัดอะไรอีกไหมครับเปิร์ด
ข้อจำกัดเนี่ยครับ อย่างตัวอ้อยเองอะครับ
อืม
จริงจริงๆมันจะ อ้อย5เดือนที่มันต้นน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรจะฉีด
อืม อืม
ซึ่งการดูการคัดเลือกแปลงที่ให้เหมาะสมกับการฉีดนะครับ
อืม อืม
เราต้องดูที่ตัวอ้อยเขาครับผม
อ่า ว่ายังไงครับ
เขาควรน่าจะต้องสลัดใบสลัดกาบทิ้งนะครับกาบแห้งๆอย่างเงี้ยสักประมาณเมตรหนึ่ง
อ่าฮะ โอเค โอเคก็คือมีป้องมีอะไรละ
ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วก็ต้องมี กาบแห้งคือเริ่มทิ้งใบแล้ว
ใช่ครับเริ่มทิ้งใบ
โดยจะมีเนื้อในส่วนเนี้ยประมาณ1เมตร
ใช่ครับ
ถึงจะฉีดได้
ถึงจะฉีดได้ใช่ครับ
อื ม
ถ้าเกิดว่าเขายังห่อ ไอ้กาบอยู่เนี่ยครับใช่ถ้าเกิดใบมันยังคลุมอยู่เนี่ย
อืม อืม
ก็แสดงว่าข้างในมันยังอ่อนอยู่มันยังเขียวอยู่ข้างในมันก็ยังไม่ได้
อืม
เป็นโครงสร้างที่จะพร้อมที่จะสะสมน้ำตาลใช่ครับ
อื ม แต่พูดถึงถ้าอ้อยอ่อนขนาดนั้นนะเราก็คง ไม่ฉีดอ่ะ
ใช่ครับใช่
<laughs> เพราะว่ามันไม่สมควรกับการลงทุนแล้วมันน้อยมากเกินไปนะนอกจากความสูงก็คืออายุก็ควรจะเกินสักเท่าไหร่8
ใช่ครับ
เดือนอะไรอย่างงี้ไหม
8 เดือน10เดือน8เดือนถึง10เดือน
8 ถึง 10 เดือนไปแล้วแต่กับอ้อยแปลงเนี้ยเฟิร์สอันนี้ของพี่เนี่ยตัดเดือนมีนา
ครับ
ปีที่แล้ว แล้วตอนเนี้ยที่เราจะฉีดแล้วก็วางแผนจะตัดเนี่ย มันจะตกประมาณต้นกุมภาเปรียบไปก็คือวันที่ณวันที่ตัดเนี่ยอ้อยเนี่ยจะอายุ11
ครับ
เดือน
ครับ
ถือว่าควรจะแก่ได้ที่แล้วไหมเพราะว่าดูจากใบดูจากอะไรเนี่ยมันเริ่ม ออกนวลออกเหลืองละ
ใช่ครับถ้าอย่างเงี้ยก็คือได้แล้วครับ
อืม
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ครับผมถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่านี้อายุอาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่า
อืม
ด้วยลำที่เขาค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ
ก็สามารถฉีดได้
อืม
ใช่ครับ
แต่มันจะเป็นคำถามสิเฟิร์สว่าก็อ้อยมันอายุใกล้จะถึงอยู่แล้วอะ
ครับ
ขาดเดือนเดียว
ครับ
มันหวานอยู่แล้วจะฉีดไปทำไม
อืมการมันหวานอยู่แล้วอะครับใช่ในส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าการที่เราเอาสารตัวเนี้ยเข้าไปเพิ่มอะครับ
อืม อืม อืม
มันก็เป็นเครื่องที่การันตีได้ว่า เราสามารถ plan ตัดได้อย่างถูกต้อง
อื
ให้ตรงกับ
ม
ความหวานที่มันเหมาะสมแล้วก็มันได้ราคาจริงๆใช่ครับผม
อ๋ อคือหวานพีคเลยถึงเป็นจุดอย่างนั้นไป
ใช่หวานพีกเลย ใช่ครับใช่
อืมคือเว้นเราจะไม่ใช้ในกรณีเดียวแหละคืออ้อยเราเป็นพวกอ้อยข้ามแล้งอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
ก็คืออันนั้นอายุเต็ม12 เดือนเต็มเปี่ยมเลยเกินด้วย
<chuckles> ครับผม
อันนั้นพวกนั้นไม่จำเป็นต้องใช้นะแต่กับอ้อยใหม่กับทางภาคกลางเนี่ยที่เราปลูกกัน
ครับผม
ไม่ได้ปลูกข้ามแล้งอ่ะเราปลูกกันหลังประมาณ มีนาอย่างเงี้ยพอเรามาเริ่มตัดประมาณสัก มกรากุมภาอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าอายุไม่ถึง
ครับ
นะเรามาใช้ตรงนี้เสริมประสิทธิภาพมันน่าจะดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะที่เรา mark จุดไว้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้นนั้นการเจริญเติบโตเป็นยังไงแล้วทำไมผมถึงได้บอกว่าปีนี้อ้อยมันทำยากนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเราน่าจะไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็คือจุดนี้นะที่เราจะมาดูเรื่องการเจริญเติบโตของมันอันนี้เป็นแท็กที่หลุดร่วงมาอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ต้นไหนเอ่ยเฟิร์ส
ต้นนี้ครับ
ต้นนี้อันนี้ประมาณ2เมตร20 นิดๆนะประมาณ2เมตร20นิดๆอันนี้ทำไมมัน
ใช่ครับ
รู้สึกว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อันนี้ คาดว่าน่าจะเกิดจากสภาวะแล้งในปีนี้
ใช่อันนี้เราดูเรามี
ครับผม
หลักฐานยืนยัน
อ่านี่
<laughs> ในช่วงแรกที่เราวัดนะ ตอนนั้นอ่ะข้อมันก็ยัง มันก็ไม่ได้ยาวหรอกแต่ว่ามันก็ยังโอเคอะ แต่พอคุณผู้ชมดูนี่ดิพอมันมาเจอ
ใช่
กระทบแล้งเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ย โอ้โหมันไม่มีเลยข้อมันไม่ยืดเลยคุณผู้ชมเนี่ยดูแค่เนี้ย ไม่ถึง2 เซนอะ
ครับ
มันเล็กมากนะครับผมถึงได้บอกว่าปีนี้ปริมาณอ้อยมันน้อยลงราคามันถึงได้เป็นราคาอย่างนี้ไง
ใช่ครับ
ไม่งั้นน่ะถ้าเกิดอ้อยไม่น้อยนะราคามันไม่พรวดขึ้นมาอย่างนี้หรอกนะนี่คือสาเหตุนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรไว้เลยเนี่ยมันก็อาจจะแย่กว่านี้อีกก็ได้
ใช่ครับใช่
นะ โอเคแต่ว่าเฟิร์สเห็นบอกว่ามีจุดสังเกตบางอย่างที่อยากให้ดู
ใช่ครับจุดสังเกตบางอย่างเนี่ยก็คือจะเป็น
อันนี้
กอลำนี้ครับลำเนี้ยเฟิร์สจำได้ว่าตัวเนี้ย มันยังไม่มีนะตอนแรก ครับผมก็คือลำเนี้ยจะเป็นลำใหม่ จากการฉีดเป็นผลกระทบจากการฉีดฮอร์โมนของเรา3ครั้ง
ที่ว่าเราช่วยให้มันแตกกอดีให้มันโตอะไรขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่เพราะว่าหลักการทำงานของมันก็คือได้รับอาหารจากใบใช่ไหมครับใบลงลำลงรากและตัวรากนี่แหละก็จะมาขึ้นทำให้แตกกอพอมันแตกกอเนี่ยอาหารมันก็จะขึ้นมาทำให้เห็นได้ว่าตัวเนี้ยครับ ข้อมันยาวเลย ใช่มันยาวเจริญ
ซึ่งต่างจากต้นนี้มากเลยอ่ะ
ใช่ครับซึ่งอันนี้ มันโตของมันอยู่แล้วอันนี้เป็นตัว
ตัวมาให
ลำใหม่ ตัวมาใหม่
ม่แต่ว่าข้อยืดกว่า
ใช่ครับแล้วลองดูว่าพอมันโตเนี่ย มันเท่า
มันโทษใช่มันเท่ากันเลยอ่ะ
มันเท่ากันเลย
ทั้งท่านนับจำนวนข้อเนี่ยมันน้อยกว่าเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอ๋อ อันนี้ก็คือเป็นผลมาจากฮอร์โมนที่เราจัดการไว้
ใช่ครับ ใช่
ก็ต้องบอกว่าเทปเนี่ยเราติดตามให้คุณผู้ชมดูแบบยาวๆมาตลอดนะครับคุณผู้ชมได้เห็นมาตลอดว่า อ้อยมันเติบโตมาเป็นยังไงมันมีอะไรดีอะไรที่เป็นจุดข้อจำกัดเราก็จะบอกหมดนะครับอันเนี้ยคุณผู้ชมบางคนอาจจะพูดว่า
ครับ
อ้อยมึงแค่เนี้ยมึงกล้าโชว์ด้วยเหรอ
<chuckles>
ใช่ไหมครับคือผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ยคือผมทำแบบที่ผมทำจริงๆ
ครับ
เราไม่ได้เอาอะไรที่มันดีกว่ามาตรฐานเดิมที่เราทำถ้าเกิดว่าเป็นแปลงทดลองแปลงวิจัยที่เขาแบบทำแบบประณีตมากๆของมิตรผลเขาก็เคยทำ80
อืม
กว่าตันน่ะต่อไร่อันนั้นก็ทำได้จริงแต่ในชีวิตจริงเราทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเนี่ย ปีเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ผมทำมาแบบนี้ ฝนแล้งเป็นยังไงทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าน้ำทุกคนได้หรือเปล่า ถ้ามีบางคนได้ก็ดีไปแต่พื้นที่ที่แล้งน่ะมันเยอะกว่านั้นนะครับแล้วเราก็เจอเหมือนกันแล้วเราก็ได้อ้อยมาประมาณนี้
ครับ
ซึ่งก็ต้องพูดว่าผมก็รู้สึกว่าก็ยังน่าพอใจอยู่นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอ้อยแบบนี้ผมถึงยังเอาให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมไปตัดดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมสรุปมันจะได้สักกี่ตันความหวานเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับ
ครับก็เรียกว่าหลังจากดูแลกันมาตลอดทั้งปีนะครับตอนนี้เนี่ยอ้อยเราก็ได้เวลาที่จะตัดแล้วนะ อันนี้ก็คือนี่ฝั่งนี้ก็คืออ้อยที่ กำลังรอการตัดอยู่นะ ส่วนด้านหลังผมก็คือ แปลงเดียวกันนี่แหละแต่ว่าอันนี้ตัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เราก็ใช้การตัดตามแบบของเรานะครับ อันเนี้ยอย่างที่กำลังจะตัดมาเนี่ยก็คือเป็นใช้รถ ไถเล็กของเราแหละ ทำการตัดอ้อยนะเดี๋ยวเขาก็จะตัดผ่านมาทางนี้ ก็ตอนนี้ทีมงานที่เราใช้ในการตัดอ้อยแปลงนี้ 16 ไร่นะครับ ก็คือ ใช้อยู่ 4 คน นะคือคนขับรถไถเล็กคันหนึ่งคนขับรถคีบคันหนึ่ง แล้วก็คนเก็บอ้อยอีก 2 คนนะ เนี่ยตอนนี้ก็ตัดมาแล้ว มานี้เลย รถไถเขาก็จะตัดเข้าไปอย่างนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละตัดอย่างนี้เลย ไม่มีแล้วซับซ้อนนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมก็คือ รถคีบเขาก็จะตามเก็บงานต่อมานะ แล้วก็จะกองไว้เนี่ยกองไว้อย่างเงี้ย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละกองไว้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวพวก ถ้าเกิดว่ารถ10 ล้อมันพร้อมแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเก็บตามหลังอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ ทีเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันแหละว่า ในเรื่องผลของความหวานที่ออกมาปริมาณ น้ำหนักที่จะออกมาเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ อ้อยปีนี้มันก็ทำยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแล้งนะครับ เดี๋ยวดูความสูงของอ้อยหน่อยแล้วกันนี่คือความสูงของเขานะครับ ก็ สุดมือครับ ก็ประมาณเฉพาะเนื้ออ้อยก็น่าจะประมาณสัก2 เมตรกว่า เฉพาะเนื้ออ้อยต้องมี2 เมตรกว่า ก็เอาจริงๆก็ไม่ใช่อ้อยที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยทำได้หรอกแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ ฝนอย่างนี้น้ำแบบนี้ผมว่าได้เท่านี้ก็พอใจแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าตัวเลขที่ออกมามันจะเป็นยังไงบ้างนะโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงบทสรุปแล้วนะครับ เรื่องของการใช้เฮลิคอปเตอร์มาพ่นยาในแปลงอ้อยของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันแล้วกันนะว่าตัวเลขที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับแปลงของเรานะครับแปลงนี้มันเป็นแปลงขนาด16ไร่นะครับเราได้ผลผลิตมาที่ 267.77 ตัน นะครับก็เฉลี่ยออกมาก็จะเท่ากับ 16.68 ตันต่อไร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยของอ้อยตอนะครับปกติอ้อยตอเราก็จะได้ประมาณสัก15นะครับ อันนี้ก็คือขึ้นมาอีกตันครึ่งต่อไร่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยดีเลยต่อมานะครับเป็นเรื่องของ CCS นะครับแปลงนี้ของเราได้ค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 11.11 CCS นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกอ้อยอยู่ในโซนภาคอีสานหรือเขตอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ว้าวกับตัวเลข 11.11 นี้นะแต่ทางบ้านผมเนี่ย เขต4อ่ะ มันอ้อยมันไม่ได้หวานนะครับ อันนี้ผมมีตัวเลขยืนยันนะตัวเลขนี้มาจากโรงงานกลุ่มโรงงานน้ำตาลเขต4เลยนะครับเขา ก็จะบอกมานะครับว่าในหีบนี้เนี่ยหีบออกมาแล้วค่า CCS เฉลี่ยของทั้งหีบทั้งฤดูกาลเลยเนี่ยเขา CCS อยู่เท่าไหร่ปรากฏว่าในทุกๆโรงงานนะครับทั้ง12โรงงานของเขต4เลยเนี่ย CCS เฉลี่ยออกมาอยู่ที่แค่ 10.60 เท่านั้นเองนะครับเท่ากับว่าของเรา 11.11 ใช่ไหม ก็ค่าเฉลี่ยคือดีกว่ากันอยู่ 0.51 นะครับและไอ้ที่ดีกว่าเนี่ยมันส่งผลอย่างไรนะอย่างปีนี้เราได้ CCS ละ 85.20 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนต่าง 0.51 เมื่อคูณออกมาแล้วก็จะเป็นเงินนะครับ 43.45 บาทต่อตันนะครับ ถ้าเราเอามาคูณกับจำนวนตันที่เราได้ 267.77 ตันแล้วเนี่ยก็จะเป็นเงินทั้งหมด 11,635 บาท อันนี้คือส่วนต่างของ CCS เมื่อเราพ่นไปนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ส่วนต่างออกมาเนี่ยต่างกันเป็นหมื่นบาทเลย แล้วเราลงทุนเท่าไหร่ล่ะ CCS เนี่ยเราลงทุนพ่นไลท์แพนเนอร์เนี่ยก็แค่ ไร่ละ100อะ โดยประมาณถ้าไม่มีโปรนะก็ตกประมาณไร่ละ100แต่ถ้ามีโปรบางทีมันถูกกว่านี้อีก มันเหมือนเอา1ไปแลก10เลยอะถ้าอย่างนี้ปีนี้ CCS มัน85เพราะว่า อ้อยมันตั้งตันละ 1,400 นะครับค่า CCS มันก็เลยสูงขึ้นตามแต่ถ้าเกิดโอเคราคาอ้อยลงไปกว่านี้ CCS มันก็จะน้อยลงแต่ต่อให้น้อยลงไป <laughs> ผมว่ามันก็ยังคุ้มที่จะทำอยู่ดีนะแล้วก็จำนวนอ้อยที่เพิ่มขึ้นมา ไร่ละตันกว่าเนี่ยเมื่อเทียบกับการลงทุนที่เราจ้างเขามาพ่นเนี่ยนะครับเราจ้างเขามาพ่นเนี่ยทั้งแพ็กเกจมัน ประมาณ 1,200 ใช่ไหมครับ แต่ส่วนต่างที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมากกว่านั้นไงเอาแค่นี้พูดถึงว่าเอาเฉพาะส่วนต่างนะ มันก็มากขึ้นยิ่งรวมกับ CCS แล้วยิ่งต่างกันเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ ความคุ้มค่าที่จะทำเนี่ยผมก็กล้าพูดว่าทำแล้วมันคุ้มนะครับแล้วเราไม่ได้เหนื่อยอะไรมากขึ้นเลยเพราะว่า ทีมงานเขามาทำให้ทุกอย่างเสร็จสรรพนะครับถ้าเทียบกับการที่ว่าเราจะไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยแต่งหน้าอะไรเงี้ยค่าจ้างแรงงานใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าต้นทุนที่ใช้เนี่ยมันก็จะพอๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันอย่างเป็นสาระสำคัญแต่ ผลผลิตที่ได้กับ CCS เพิ่มขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นส่วนต่างที่สำคัญเห็นได้ชัดดูได้ด้วยตัวเลขจริงๆเลยเราไม่ได้มโนขึ้นมานะโอเคบทสรุปก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการใช้เฮลิคอปเตอร์มา พ่นคุมวัชพืชมาให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็พ่นไลท์เพนเนอร์เพิ่มความหวานนะครับ เบ็ดเสร็จตัวเลขที่ออกมาก็เป็นอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าใช้นะก็ติดต่อผมมาก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็จะดูแลอยู่แล้วในเขตของ สุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีอะไรพวกนี้คุณผู้ชมติดต่อมาทางช่องทางของจ้องชาวไร่ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำหน้าที่ประสานงานไปให้ก็หวังว่าไอ้คลิปที่เราทำเนี่ยนะครับถ่ายกันต่อเนื่องมาเป็นปีๆเลยเนี่ย บทสรุปออกมาเป็นอย่างนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการตัดสินใจจะใช้หรือไม่ใช้นะครับหรือว่าจะไปหาวิธีอื่นมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันส่วนปีหน้าเนี่ยผมก็มีแผนนะเพราะว่าอันเนี้ยเราเทียบกับค่าเฉลี่ยในเขตใช่ไหมครับ แต่ปีหน้าผมจะทำการทดลองโดยการเทียบในแปลงเดียวกันเลยว่าแปลงนี้จัดการแบบนี้อีกแปลงนึงจัดการอีกแบบนึง สองอย่างเมื่อมาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย มันได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมติดตามไว้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ